แบรนด์จีนร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ จากผู้สนับสนุนการแข่งขัน สิบสาม ราย เป็นผู้สนับสนุนแบรนด์จีนถึง ห้า ราย โดยค่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ร่วมเป็นพันธมิตรด้าน e-mobility ส่วนบริษัทในเครือ Alibaba Alipay และ AliExpress เป็นพันธมิตรด้านการชำระเงินและ e-commerce ขณะที่ Vivo ค่ายสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่ และ Hisense ผู้ผลิตทีวี ก็ร่วมสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ด้วย การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ คาดว่าจะมีการชมการแข่งขันมากกว่า ห้าพัน ล้านครั้ง และจะมีผู้ชมประมาณ สิบสอง ล้านคนร่วมชมการแข่งขัน จึงเป็นโอกาสที่ดีที่แบรนด์จีนจะสร้างการรับรู้ระดับโลก นักวิชาการด้าน
Chinese company are looking for international growth.
การจัดการและนวัตกรรม ไอ เอ็มดี กล่าวว่า บริษัทจีนกำลังขยาย
And Euro twenty twenty-four is a high-profile event
ตลาด ต่างประเทศ และการแข่งขันฟุตบอล ยูโรสองพันยี่สิบสี่
which allows all these brand building exercise can get closer to their target audience.
เป็นเวที ระดับโลกที่ ทำให้แบรนด์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น โดย BYD เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขัน ขณะที่ AliExpress ได้เดวิด เบคแฮม มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ รวมถึงจัดกิจกรรม ให้แฟนบอลร่วมแข่งขันยิงประตูกับผู้รักษาประตูหุ่นยนต์
Any brand building needs persistence. Looking at Nike using celebrity endorsement, it needs quite effort and persistence over decades.
นักวิชาการบอกว่า แม้การแข่งขัน ครั้งนี้จะทำให้ แบรนด์จีนเป็นที่รู้จัก มากขึ้น
So this is not a one-off event.
แต่การจะ ทำให้แบรนด์อยู่ในใจผู้บริโภคนั้น
Whether we are getting David Beckham or sponsoring, you know, being
ต้องอาศัยเวลา และการทุ่มเท ความมุ่งมั่นเพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ